สวัสดีค่ะ การบัญชีอุตสาหกรรมนะคะ วันนี้เราก็ยัง คงอยู่กันที่หน่วยที่2นะคะ เกี่ยวกับวัตถุดิบและก็การบันทึกรายการ เมื่อคาบที่แล้วครู สอนพวกเราเกี่ยวกับการคำนวณวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตไปแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูการบันทึกรายการเกี่ยวกับวัตถุดิบนะคะ วิธี สิ้นงวดก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการบันทึกรายการเกี่ยวกับวัตถุดิบ แต่เราครูจะทบทวนความหมายแล้วก็ประเภทของวัตถุดิบนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งในหน่วยที่1เราก็ผ่านกันมาแล้วแหละ แต่ว่าทบทวน คร่าวๆนะคะ วัตถุดิบนะคะก็คือส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบสำคัญในการผลิตที่จะถูกเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะคะอันนี้เราคงรู้กันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสินค้ามันก็แบ่งออกเป็น2ประเภท ก็ประเภทแรกก็คือวัตถุดิบทางตรงนะคะ direct material นะคะ ก็คือวัตถุดิบหลักที่เราใช้ในการผลิตสินค้าสำเร็จรูป และมันก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะคิดเป็นต้นทุนของหน่วยที่ผลิต ตัวอย่างนะคะ อันนี้ตัวอย่าง ดูผ่านตากันมาแล้วนะคะ ไม้แปรรูปเป็นวัตถุดิบทางตรงในการผลิตเฟอร์นิเจอร์ ผ้าก็จะเป็นวัตถุดิบทางตรงในการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะอันนี้ถือเป็นวัตถุดิบทางตรงนะคะ วัตถุดิบหลักที่เราจะใช้ในการผลิตสินค้าแต่ละอย่าง แล้วก็พวกดินเหนียวมันก็จะเป็นวัตถุดิบทางตรงในการผลิตเซรามิกนะคะ แล้วก็ผลไม้ก็จะเป็นวัตถุดิบทางตรงในการผลิต น้ำผลไม้ ต่อไปเรามาดูวัตถุดิบทางอ้อมบ้างนะคะ ใส่ in เข้าไปนะคะ หน้า direct ก็จะเป็น indirect material ก็คือวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ ก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ในการผลิตสินค้าสำเร็จรูปเหมือนกัน แต่ว่าเราจะใช้ในปริมาณที่ไม่มากนะคะ ซึ่งวัตถุดิบทางอ้อมมันก็จะถือเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิต อันนี้เรารู้แล้วนะ เพราะว่าหน่วยที่1เราก็คำนวณเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการผลิตกันมาแล้ว ตัวอย่างของวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ ก็เมื่อกี้ ตะปู กาวสกรูนะคะ เมื่อกี้วัตถุดิบหลัก ของการผลิตเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เป็นไม้แปรรูปถูกไหมแต่พอเป็นวัตถุดิบทางอ้อมนะคะ ก็จะเป็นพวกตะปูกาวสกรูเห็นไหมเป็นวัตถุดิบทางอ้อมในการผลิตเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็ด้ายกระดุมซิปตะขอก็จะเป็นวัตถุดิบทางอ้อมในการผลิตเสื้อผ้าสำเร็จรูป วัตถุดิบหลักเมื่อกี้ก็จะเป็นผ้าใช่ไหม สีน้ำมันซักเงาก็จะเป็นวัตถุดิบทางอ้อมในการผลิต เซรามิกนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็จะเป็นวัตถุดิบทางอ้อมในการผลิตน้ำผลไม้ ต่อไปนะคะ หน่วยนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับการรับจ่ายวัตถุดิบด้วยนะคะ ก็คือการจัดหาวัตถุดิบทางตรง หรือว่าวัตถุดิบทางอ้อมนี่แหละ เพื่อให้มีวัตถุดิบในการผลิต ที่เพียงพอต่อความต้องการของแผนกผลิตนะคะตัวนี้เกี่ยวกับการรับจ่ายวัตถุดิบ ซึ่งเราจะต้องนำไปบันทึกรายการด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ การบันทึกรายการเกี่ยวกับวัตถุดิบ มันจะมีอยู่ 2 วิธีนะคะ วิธีแรก ซึ่งเราจะเรียนกันวันนี้นะคะครูจะให้อธิบายตัวอย่างให้พวกเราดูนะคะ วันนี้เลยก็คือวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครูคิดว่าเรียนบัญชีเนี่ยเราจะต้องเจอบ่อยๆนะคะคำนี้ periodic inventory method นะคะ กับวิธีที่ 2 ก็คือวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่อง perpetual inventory method วันนี้ก็จะเอา periodic inventory method ก่อนนะคะ ก็คือวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดนะคะ ซึ่งวิธีนี้กิจการเขาจะบันทึกเกี่ยวกับวัตถุดิบที่เกี่ยวข้อง เช่นพวกซื้อวัตถุดิบค่าขนส่งเข้า ส่งคืนวัตถุดิบส่วนลดรับอะไรพวกเนี้ย จะใช้ตัวอย่างที่ 1นะคะ ดูจากชีทที่พวกเรามีอยู่ในมือนะคะ ที่ครูส่งให้แล้วดูได้เลยนะคะ ตัวนี้ควบคู่กันไปนะ แล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกับที่ครูอธิบายเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1ตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกรายการเกี่ยวกับวัตถุดิบวิธีบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดนะคะ กรณีกิจการไม่จดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็กรณีที่กิจการจดทะเบียนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มครูจะยกตัวอย่างการบันทึกบัญชี 2 อย่างก็คือทั้งที่จดทะเบียนภาษีกับไม่จดทะเบียนภาษี เปรียบเทียบให้พวกเราดูกันไปพร้อมกันเลยนะคะ ดูนะตัวอย่างที่ 1นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 2 กันยายนนะคะ 2 กันยายน 25x1 เขาซื้อวัตถุดิบเป็นเงินสดนะคะ ราคา 15,000 บาท อันนี้เรากำลังบันทึกรายการสินค้ารายการเกี่ยวกับวัตถุดิบแบบสิ้นงวดนะคะ Periodic Inventory Method ซึ่งการบันทึกในวิธีนี้มันก็จะบันทึกเหมือนกับซื้อขายกิจการซื้อขายทั่วๆไปเลยนะคะ วิธีนี้ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ซื้อสินค้าทั่วไปจะเป็นกลายเป็นซื้อวัตถุดิบแทนนะคะ นอกนั้นก็บันทึกคล้ายๆกันเลยนะคะ กับการ กิจการทั่วไป มาดูนะวันที่2กันยายนนะคะก็ซื้อวัตถุดิบ เป็นเงินสดนะคะ ราคา 15,000 บาท มีภาษี 7% ในส่วนของซีกซ้ายจะเป็นการบันทึก ของกิจการที่เขาไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ซีกขวาจะเป็นการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ตัวนี้ถึงโจทย์จะบอกว่า มีภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ถ้าเป็นกิจการที่เขาไม่จดทะเบียนภาษีเราก็ไม่ต้องบันทึกภาษีนะคะ จะไปบันทึก ของกิจการที่เขาจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้น ความแตกต่างของทั้งสอง วิธีตัวเนี้ย สองแบบเนี่ย มันต่างกันก็แค่เราต้องบันทึกภาษีเพิ่มเข้าไปนะคะ และตัวเลข ยอดรวมอ่ะมันก็จะ เพิ่มเข้าไป เพราะว่าเราต้องเพิ่มภาษีด้วยนะคะ มาดูทีละฝั่งนะ ฝั่งที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเมื่อได้รายการซื้อวัตถุดิบเป็นเงินสดมานะคะ ก็บันทึก ปกติเลยก็คือเดบิตซื้อวัตถุดิบเห็นไหมเขาซื้อวัตถุดิบ เราก็บันทึกเดบิตซื้อวัตถุดิบ 15,000 บาท ฝั่งเครดิตเขาซื้อเป็นอะไรเขาบอกมาชัดเจนเลยว่าซื้อวัตถุดิบเป็นเงินสดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะล้าง เงินสดออกทางฝั่งเครดิต 15,000 บาท อันนี้ไม่จดทะเบียนภาษีเห็นไหมก็ไม่ต้องใส่ภาษี ส่วนถ้าสมมุติเป็นกิจการที่จดทะเบียนภาษี ก็จะบันทึกเดบิตซื้อวัตถุดิบเหมือนกัน 15,000 แต่เพิ่มภาษีซื้อเข้ามานะคะ ซื้อต้องคู่กับภาษีซื้อเสมอนะคะ อย่าลืมนะถ้าจดทะเบียนภาษีนะคะ ภาษีซื้อ คิดจากยอด 15,000 คูณด้วย 7% นะคะ ก็จะได้ภาษีซื้อในข้อนี้ 1,050 บาท ฝั่งเครดิต ตัวบัญชีก็จะเป็นเงินสดเหมือนกัน เพราะว่าซื้อเป็นเงินสด แต่ว่ายอดรวมเห็นไหมต่างกันแล้ว เงินสดที่ลดไปนะคะ ต่างกัน เพราะว่าเงินสดตัวนี้ที่ลดไปต้องรวมภาษีไว้ด้วย ก็เอาจาก 15,000 บวกกับ 1,050 ก็จะกลายเป็นเครดิตเงินสด 16,050 บาท ในกรณีของกิจการที่เขาจดทะเบียนภาษีนะคะ อันนี้จบรายการที่2ต่อไปเราไปดู รายการที่4กันยายนนะคะเขาส่งคืนวัตถุดิบที่ซื้อเมื่อวันที่2เพิ่งซื้อไปเมื่อวันที่2ส่งคืน แล้วนะคะ ส่งคืนไปเท่าไหร่ส่งคืนไป 2,500 บาทภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ได้รับเงินสดทันทีวิธีการสังเกตนะคะว่า เราจะได้เป็นเงินสดหรือว่าเงินเชื่อ เราก็ต้องดูนะวันที่เราซื้อมาก่อน ถ้าซื้อเชื่อเราก็จะส่งคืนไปเป็นแบบเชื่อนะคะ แต่ถ้าซื้อสดเราก็จะส่งคืนไปเป็นเงินสด แล้วก็เราก็จะได้รับเงินสดกลับมานะคะ ดูนะ ถ้าฝั่งไม่จดทะเบียนภาษีก็บันทึกปกติเลยเดบิต เงินสด 2,500 เพราะว่าได้รับเงินสดทันที ฝั่งเครดิตก็จะล้างส่งคืนวัตถุดิบนะคะ 2,500 บาท แต่ถ้าจดทะเบียนภาษีก็จะเป็นเดบิตเงินสด ตัวเลขยังไม่ทราบ เราต้องบันทึกฝั่งเครดิตให้เสร็จก่อน ส่งคืนวัตถุดิบตามจำนวนเลย 2,500 นะคะ แล้วก็ ส่งคืนภาษีกลับไปด้วย 175 บาทก็มาจาก 2,500 คูณ 7% เพราะฉะนั้นเราจะได้รับเงินสดกลับคืนมาทั้งหมด 2,675 บาท เอา 2,500 บวกกับ 175 เดบิตกับเครดิต เท่ากันนะคะ ต้องเท่ากันอยู่แล้วนะ อันนี้ในกรณีที่ส่งคืนเป็นเงินสดนะคะ เห็นไหม ก็จะได้รับกลับมาเป็นเงินสด แต่ ดูหลังๆจะมีแบบเชื่อด้วยนะคะ ดูวันที่ 7 ก่อน 7 กันยายนเขาจ่ายค่าขนส่งวัตถุดิบ 250 บาท ตัวนี้ค่าขนส่งเข้าโดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีภาษีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจการที่จดทะเบียนภาษีหรือว่าไม่จดก็บันทึกเหมือนกัน โดยการเดบิตค่าขนส่งเข้า 250 เครดิตเงินสด 250 บาท ไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีภาษีอยู่แล้ว ต่อไปวันที่ 14 ซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อ จากร้านพอเพียงราคา 30,000 บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% เงื่อนไข 2/10N/30 ตัวนี้ จำกันได้ใช่ไหม เงื่อนไขตัวนี้ มันเป็นยังไงนะคะ 2/10N/30 เดี๋ยวครู บอกให้ฟังเลย ก็แล้วกันนะคะ 2/10N/30 ตัวนี้ ก็คือ ถ้าเขาชำระ เนี่ยค่าซื้อสินค้าตัวเนี้ย ภายใน 10 วัน เราก็จะได้ส่วนลดไม่ใช่เขาเรานี่แหละ เราเป็นคนซื้อ เราก็จะได้ส่วนลด 2% นะคะ ภายใน 10 วันตัวนี้ แต่ว่าถ้าไม่ชำระภายใน 10 วัน ก็ จะไม่ได้ส่วนลด แต่ต้องชำระให้เสร็จสิ้น ให้ครบภายใน 30 วันนะคะเห็นไหม ถ้าหลังจาก 30 วันไปแล้วก็จะโดนค่าปรับด้วยนะคะ ถ้ามีเงื่อนไขต่อท้ายมาอย่างนี้ ดูนะ ในฝั่งที่ไม่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราก็บันทึกเดบิต ซื้อวัตถุดิบ 30,000 บาท แล้วก็เครดิต ซื้อเป็นเงินเชื่อนี่นะ เครดิตก็จะเป็นเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ร้านไหนซื้อจากร้านพอเพียงก็จะบันทึกเป็นเจ้าหนี้ร้านพอเพียงนะคะ 30,000 ส่วน ฝั่งที่จดทะเบียนภาษีก็จะบันทึกเดบิตซื้อวัตถุดิบ 30,000 พร้อมกับภาษีซื้ออีก 2,100 เอา 30,000 คูณ 7% นะคะ ได้ 2,100 เครดิตก็จะเป็นเจ้าหนี้ร้านพอเพียง 32,100 บาทเห็นไหม ต่างกันอยู่ที่เพิ่มภาษีเข้ามานะคะ ต่อไปรายการวันที่15เขาส่งคืนวัตถุดิบให้ร้านพอเพียง 1,000 บาทภาษี 7% นะคะ ฝั่งไม่จดทะเบียนก็เดบิต ล้างเจ้าหนี้ร้านพอเพียงไปเพราะว่าวันที่เราซื้อเมื่อวันที่14เราตั้งเครดิตเจ้าหนี้ไว้นะคะซื้อเป็นเงินเชื่อเพราะฉะนั้นเวลาทำการส่งคืนเราก็จะต้อง ส่งไปเป็นเงินเชื่อนะคะโดยการ ล้างเจ้าหนี้ออกทางฝั่งเดบิตนะคะตัวนี้จะเป็นเจ้าหนี้ร้านพอเพียง 1,000 นะคะฝั่งที่ไม่จดทะเบียนภาษีนะเครดิตก็จะเป็นส่งคืนวัตถุดิบ 1,000 นะคะ ส่วนถ้าจดทะเบียนภาษีก็จะบันทึกเดบิตเจ้าหนี้ร้านพอเพียงเหมือนกันแต่ตัวเลขกับเปลี่ยนไปนะคะ รอ บันทึกฝั่งเครดิตได้เสร็จก่อนถึงจะใส่ยอดรวมทางฝั่งเดบิตได้ เครดิตก็จะเป็นส่งคืนวัตถุดิบ 1,000 แล้วก็ส่งไปพร้อมภาษีนะคะ70 บาทก็ 1,000 คูณ 7% ก็ได้70เพราะฉะนั้นเดบิตเจ้าหนี้ร้านพอเพียงก็จะลดไป 1,070 บาทนะคะตามที่เขาส่งคืนทางฝั่งเครดิตเห็นไหม ต่อไปนะคะวันที่23จ่ายชำระหนี้ให้ร้านพอเพียงทั้งหมด เราดูนะซื้อเมื่อวันที่เท่าไหร่เมื่อกี้ ซื้อเมื่อวันที่14จะครบกำหนด10วันวันไหนเราก็นับ15 16 17 18 19 20 21 22 23วิธีการนับวันนะคะ เราจะนับ ถัดไปอีก1วันหลังจากวันที่ซื้อก็คืออันนี้ซื้อวันที่14ใช่ไหมเราจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่15 16 17 18นับไปจนถึง10วันมันครบกำหนดก็คือวันที่24นะคะแต่อันนี้เขาชำระแล้วก็คือวันที่23ได้ส่วนลดไหม 2% ที่ตามเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้ได้นะคะเพราะว่าวันที่23แค่9วันอยู่เลย มันจะครบกำหนด10วันก็คือวันที่24เพราะฉะนั้น เราจะได้รับส่วนลดจากร้านพอเพียงด้วยนะคะ 2% วิธีการคิดส่วนลดดูทางฝั่งไม่จดทะเบียนภาษีก่อนก็บันทึกปกติก่อนเดบิตล้างเจ้าหนี้ร้านพอเพียงออกนะคะเพราะว่าเราชำระหนี้ให้ร้านพอเพียงเพราะฉะนั้นเราจะต้องล้างเจ้าหนี้ร้านพอเพียงออกทางฝั่งเดบิต 29,000 กลับไปดูก่อนนะ วันที่14ตั้งเจ้าหนี้ร้านพอเพียงไว้ทางฝั่งที่ไม่จดทะเบียนภาษีก็คือ 30,000 แต่ทำการส่งคืนไปวันที่15ทางฝั่งเดบิตเห็นไหม 1,000 เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาไปลบออกนะคะ 30,000 ลบกับ 1,000 เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเจ้าหนี้สุทธิทางฝั่งเดบิตที่เราจะต้องล้างออกก็คือ 29,000 ตัวนี้จำไว้นะยอดออกมาจาก 30,000 ลบกับส่งคืนไป 1,000 นะคะก็เหลือ 29,000 ฝั่งเครดิตเงินสดที่เราจะต้องชำระให้กับร้านพอเพียงจริงๆเรายัง ไม่ทราบนะคะเพราะว่าเราได้ส่วนลดด้วยเราจะต้องคิดส่วนลด 2% คิดจากยอดไหนตอนนี้ไม่มีภาษีก็ไม่ คิดปกติอยู่แล้วเอามาจาก เจ้าหนี้นะคะ 29,000 คูณด้วย 2% นะคะก็จะได้ส่วนลดรับ ที่เราจะต้องบันทึกทางฝั่งเครดิตคู่กับเงินสดนะคะ580 บาท แล้วก็ ตัวเลขของเงินสดนะคะก็จะเอา 29,000 ลบกับส่วนลด580เพราะฉะนั้นเงินสดสุทธิที่เราจะต้องชำระให้กับร้านพอเพียงจริงๆก็คือ 28,420 บาทนะคะ ต่อไปทางฝั่งที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม บันทึกเหมือนกันเลยเดบิตเจ้าหนี้ร้านพอเพียงนะคะรอไว้ก่อนเครดิตเงินสด
ไม่ทราบชื่อผู้โทร
ฝั่ง เมื่อกี้ค้างอยู่ที่เจ้าหนี้ร้านพอเพียงใช่ไหมเดบิตเจ้าหนี้ร้านพอเพียงนะคะฝั่งที่เราจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เครดิตก็จะเป็นเงินสดเหมือนกันนะคะแล้วก็ส่วนลดรับแต่ว่าเจ้าหนี้ร้านพอเพียงเรากลับไปดูเมื่อวันที่14ที่เราตั้งเจ้าหนี้ไว้ทางฝั่งเครดิต ของกิจการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือเราตั้งไว้ 32,100 แต่วันที่15เราส่งคืนโดยการลดเจ้าหนี้ทางฝั่งเดบิตออกนะคะ 1,070 แล้วก็ไปลบออกก่อนเพราะฉะนั้นเจ้าหนี้สุทธิที่เราจะต้องล้างออกณวันที่23ทางฝั่งเดบิตก็จะเป็น 31,030 บาท เครดิตเงินสดยังไม่ทราบนะคะคิดส่วนลดก่อนส่วนลดก็จะเท่ากับที่เราไม่จดทะเบียนภาษีนั่นแหละเพราะว่าถึงเราจะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มเวลาเราคิดส่วนลดเราจะต้องถอดแวตออกนะคะ วิธีการถอดแวตก็ถอดเหมือนกับ ที่ครูเคยสอน ของตั๋วเงินนะคะ ถอดโดยการ เอาเจ้าหนี้สุดเจ้าหนี้ตัวเนี้ย 31,030 บาทคูณ100หารด้วย107นะคะมันก็จะกลายเป็น 29,000 พอดีนะคะไปคูณกับ 2% นะคะก็จะกลายเป็นส่วนลดรับ580 บาท ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอใบงานที่เราจะต้องทำของกิจการที่เขาจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มอย่างเดียวนะคะอันนี้จำไว้ว่าเวลาเราคิดส่วนลดนะคะ เราจะต้องถอดภาษีออกก่อนนะคะ ถอดเมื่อกี้ที่ครูบอกไปนั่นแหละก็คือ เอา เนี่ยมูลค่าตรงนี้ของเจ้าหนี้นะคะ 31,030 คูณ100หารด้วย107ก็จะเหลือเป็นมูลค่าสุทธิที่เราจะต้องนำไปคูณกับส่วนลดนะคะก็คือ 2% ในข้อนี้ ตัวเลขก็เงินสดก็จะเอา 31,030 ลบกับส่วนลดรับนะคะ580ก็จะกลายเป็นเงินสดสุทธิที่เราจะต้องชำระให้กับร้านพอเพียงไป 34,450 บาท ผ่านนะคะ ต่อไปวันที่ 25 กันยายนนะคะเบิกวัตถุดิบทางตรงไปใช้ในการผลิตวิธีบันทึกสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวดตัวนี้เราจะไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะ ทั้งสองกรณีไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนภาษีหรือว่าไม่จดนะคะ ต่อไปวันที่ 27 ส่งคืนวัตถุดิบที่ซื้อเป็นเงินเชื่อก็เหมือนกัน ซึ่งไอ้ซื้อเป็นเงินเชื่อตัวนี้ไม่ต้องสับสนนะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรายการที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะ ที่ของร้านพอเพียงอะไรพวกนี้มันไม่เกี่ยวกันนะคะตัวนี้เป็นการส่งคืนที่ซื้อเชื่อมา เมื่อไหร่เราก็ไม่ทราบนะคะ ถ้าเกิดว่ามัน มาบอกโจทย์ลอยๆมาอย่างนี้ ถ้าเป็นวิธีแบบสิ้นงวด เราก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีนะคะ ต่อไป สิ่งที่ไม่ต้องบันทึกบัญชีอีกอย่างหนึ่งในวิธีสิ้นงวดก็คือการส่งคืนวัตถุดิบทางตรงคืนคลังนะคะ แล้วก็การส่งคืนวัตถุดิบทางอ้อมคืนคลังก็ไม่ต้องบันทึกในวิธีสิ้นงวด ต่อไปที่ต้องบันทึกก็คือวันที่ 30 กันยายนนะคะ การตรวจนับและก็คำนวณต้นทุนวัตถุดิบคงเหลือปลายงวด ก็ตรวจนับ คงเหลือได้ 24,300 บาท ทั้ง 2 กรณีไม่ว่าจะเป็นจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนภาษี บันทึกเหมือนกันนะคะ โดยการเดบิตวัตถุดิบปลายงวด 24,330นะเขียนตัวเลขผิด 24,300 นะคะ เครดิตต้นทุนการผลิต 24,300 ตรวจนับเท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ก็ใส่ตัวเลขเท่านั้นนะคะ บันทึกเหมือนกันทั้งสองกรณี ต่อไปวันที่ 30 อีกรายการหนึ่งก็คือการบันทึกรายการปิดบัญชีวัตถุดิบคงเหลือต้นงวดนะคะ ซึ่งมีจำนวน 21,000 บาท บันทึกเหมือนกันทั้งสองกรณีอีกโดยการเดบิตต้นทุนการผลิต 21,000 และก็เครดิตวัตถุดิบต้นงวดนะคะ 21,000 บาท จบแล้วนะคะ การบันทึกรายการ เกี่ยวกับวัตถุดิบกรณีเราใช้ การบัญชี แบบสิ้นงวดนะคะ หรือว่า periodic inventory method นะคะ เราลองเปิด ไปดูแบบฝึก ไปหรือว่าใบงานนะคะ ใน Classroom นะครูแขวนไว้ให้แล้วลองทำดูนะคะสองข้อวันนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งใน Classroom เหมือนเดิมนะคะ อาทิตย์หน้าคาบหน้าเราจะได้ขึ้น การบันทึกบัญชีในวิธีต่อเนื่องกันนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ